อาบรักอาบเสน่ห์ อาบมนตราหอมหวนรัญจวนใจเจ้า
นี่เธอ ได้ยินข่าวไหม เขาว่ามีฤาษีที่อยู่ในป่าลึกใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่แหละ เห็นเขาว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ป้าบัวซอนได้แต่นั่งเงียบๆข้างๆป้าสายเพียร ก้มหน้าก้มตาถอนหญ้าในแปลงผัก ก็แล้วยังไงละสายเพียร จะมาบอกเรื่องหวยเรื่องเลขอะไรอีก ฉันเบื่อแล้วนะเรื่องพวกนี้ ป้าบัวซอนพูดพร้อมกับใบหน้าที่เหนื่อยหน่าย ป้าสายเพียรพูดต่อด้วยเสียงจริงจัง นี่มันไม่ใช่เรื่องหวย แต่เป็นเรื่องของเธอโดยตรง ป้าบัวซอนเงยหน้ามองป้าสายเพียร เห็นสายตาเพื่อนแล้วก็เริ่มใจอ่อนคล้อยตาม อะไรเรื่องของฉัน ก็เรื่องผัวของเธอนั่นแหละ ฉันรู้ว่าทุกวันนี้เธอทุกข์ใจแค่ไหน น้ำเสียงของป้าสายเพียรเริ่มนุ่มนวลลง เขาลือกันว่าฤาษีท่านนี้ช่วยเรื่องความรักได้ สะเดาะเคราะห์ทำให้คนรักกลับมาซื่อสัตย์ ผัวนอกใจเมียปันใจแก้ได้มาหลายเคสแล้ว ป้าบัวซอนไม่เชื่อ น้ำตาเริ่มรื้นขึ้นมา ฉันว่าพอเถอะสายเพียร เรื่องชีวิตฉันมันคงไม่ช่วยอะไรได้หรอก คนมันจะไป รั้งยังไงก็ไม่อยู่ มันก็จะไปอยู่ดี ไม่ลองก็ไม่รู้สิ ป้าสายเพียรเอื้อมมือไปจับมือป้าบัวซอน บีบเบาๆเป็นเชิงให้กำลังใจให้เธอคิดบวก ฉันรู้ว่าเธอเจ็บปวด แต่ฉันก็เป็นห่วงเธอมากด้วย ไม่เป็นไรหรอกนะ เราเป็นเพื่อนกัน ลองไปกันดูไหม ถือว่าไปเที่ยวเล่นไม่เสียหลาย ป้าบัวซอนมองเข้าไปในดวงตาของเพื่อน เห็นความจริงใจที่ฉายอยู่ข้างใน ความเหนื่อยล้าจากเรื่องราวที่ต้องเผชิญ ทำให้เธอรู้สึกอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด ก็ได้ ไปก็ไป ป้าสายเพียรยิ้มอย่างดีใจที่เพื่อนรักคล้อยตาม เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะเตรียมข้าวปลาอาหารไปถวายท่านฤาษีด้วย พรุ่งนี้เช้าเราจะเข้าไปกันแต่เช้าตรู่เลย หลังจากที่อาทิตย์คล้อยต่ำ ทั้งสองคนก็กลับบ้านไปพักผ่อน ในคืนนั้นป้าบัวซอนก็นอนไม่หลับ ความคิดเรื่องผัวเด็กที่แสนเจ้าชู้ ยังคงวงเวียนอยู่ในหัวคิดถึงเมื่อไหร่ก็จี๊ด แต่ในใจลึกๆ เธอก็มีความหวังเล็กๆ ว่าบางที การไปหาฤาษีในครั้งนี้ อาจจะช่วยอะไรให้ดีขึ้นได้บ้างจริงๆ รุ่งเช้า อากาศที่ยังเย็นและชื้น ทั้งสองก็ออกเดินทางไปพร้อมกับถุงข้าวของที่เตรียมไว้ เส้นทางที่เข้าสู่ป่าลึก ช่างเงียบสงบมีเสียงนกแมลงตลอดเส้นทาง และมีเพียงเสียงนกร้องเป็นเพื่อน นี่สายเพียร เธอเคยมาที่นี่ไหม ป้าบัวซอนถามขึ้น สายเพียรหันมายิ้ม ก็ต้องเคยสิ ฉันมาขอหวยท่านมาหลายครั้งแล้ว ได้โต๊ดอยู่บ่อยๆ พลางแสดงสีหน้าแบบมีความสุข ป้าบัวซอนส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ยิ่งเดินเข้าไปในป่าลึก ป้าบัวซอนก็รู้สึกว่าอากาศยิ่งเย็นลง บรรยากาศดูขลังและศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเป็นทวีคูณ ในที่สุด ทั้งสองก็มาถึงถ้ำแห่งนี้ ปากถ้ำเต็มไปด้วยเถาวัลย์ปกคลุม มีกลิ่นอายของสมุนไพรและดินชื้น เมื่อเข้าไปในถ้ำ ข้างในก็มีแสงสลัวสลัวจากตะเกียงน้ำมัน ตกแต่งด้วยผ้าแพรหลายสีมีธูปเทียนหอมส่งกลิ่นตลบอบอวลทั้งถ้ำมีแสงจากไฟตะเกียงเจ้าพายุที่พอทำให้เห็นลักษณะภายในนี้ เห็นฤาษีตนหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ หันหลังให้กับทั้งสอง ป้าสายเพียรกระซิบกับป้าบัวซอน นั่นแหละฤาษีที่เราตามหา ทั้งสองนั่งลงอย่างเงียบๆ ก้มหน้ารอคอยจนฤาษีหันมา เมื่อหันมา ใบหน้าของท่านช่างสงบ แต่ดวงตากลับคมกริบ ราวกับมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทันทีที่สายตาของฤาษีมาหยุดอยู่ที่ป้าบัวซอน ดวงตาของท่านก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อย ความสงบที่เคยมีจางหายไปชั่วขณะ ในตาของท่านค้างอยู่ตรงหน้าป้าบัวซอน ป้าสายเพียรถึงกับต้องหันไปมองหน้าเพื่อน พลางนึกในใจ แม่เจ้าโวย ขนาดฤาษียังตะลึง ก็แหงล่ะ เพื่อนฉันมันสวยมาตั้งแต่สาวๆ เป็นถึงเทพีหมู่บ้านสองสมัยติดนี่นา แม้จะอายุล่วง40กว่าแล้ว แต่ความสวยมันก็ยังไม่เคยจางหายไปไหน ป้าบัวซอนที่ไม่รู้ตัวว่าสายตาของฤาษีกำลังจ้องมองด้วยความทึ่ง ยังคงก้มหน้าต่ำ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่ต้องมาเจอกับใครแปลกๆสถานที่แปลกแบบนี้ ท่านเอ่ยถาม มาหาข้าทำไม มาขอหวยหรือยังไง ฤาษีพูดขึ้นด้วยเสียงทุ้มนุ่ม แต่สายตาก็ยังจับจ้องไปที่ป้าบัวซอนไม่วางตา ป้าสายเพียรที่ยืนอยู่ห่างๆ จึงต้องรีบพูดแทนเพื่อน ไม่ใช่เจ้าค่ะท่าน วันนี้พาบัวซอน เพื่อนของลูกมาขอพร ฤาษีมองป้าบัวซอน ดวงตาที่เคยคมกริบค่อยๆอ่อนโยนลง เรื่องของเจ้า ข้ารู้ดีอยู่แล้ว ป้าบัวซอนอึ้งนิ่งไป เธอยังไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่กลับรู้สึกว่าฤาษีล่วงรู้ทุกอย่างแล้ว ในใจลึกๆของเธอเริ่มประหลาดใจ เรื่องความรัก ถ้าใจเจ้ายังทุกข์ ก็ไม่มีทางที่จะสมหวังได้หรอก ฤาษีค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินมาหาป้าบัวซอน เจ้าต้องปลดปล่อยความเจ็บปวด ให้หมดสิ้น ป้าบัวซอนเงยหน้ามองฤาษี รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากท่าน มันเป็นความรู้สึกที่ปลอบประโลมและอบอุ่น ถ้าเจ้าพร้อมแล้ว ให้เจ้ามาอยู่เป็นศิษย์ของข้า สายตาของฤาษีมองลึกเข้าไปในดวงตาของป้าบัวซอน ข้าจะชำระล้างความเจ็บปวด ให้สิ้นไปจากใจของเจ้า ป้าบัวซอนได้ยินแบบนั้น เธอก็ค่อยๆปล่อยกายให้ว่าง รู้สึกถึงความหนักอึ้งในใจที่ค่อยๆผ่อนคลายลง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ค่อยๆดึงความทุกข์ออกไปจากเธอ เอ็งไม่ต้องกลัว ข้าจะอยู่กับเจ้า ป้าบัวซอนได้แต่พริ้มหลับตาลง ปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปกับความรู้สึกนั้น ความรู้สึกของการปลดปล่อย และเริ่มต้นใหม่ในชีวิต ป้าสายเพียรที่ยืนมองอยู่ข้างๆ ก็ได้แต่อมยิ้มอย่างมีความสุข เพราะเห็นเพื่อนรักของตัวเองกำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่รุมเร้ามานาน จู่ๆฤาษีก็พูดขึ้นมา การปล่อยวาง เป็นเพียงแค่ก้าวแรก ถ้าเจ้าอยากให้คนรักกลับมาซื่อสัตย์มั่นคง ต้องใช้วิธีที่เด็ดขาดกว่านี้ ป้าบัวซอนลืมตาขึ้น มองหน้าฤาษีด้วยความสงสัย ท่านหมายถึงอะไร ข้ามีพิธีอาบรัก อาบเสน่ห์ เป็นพิธีโบราณ ที่สืบทอดกันมาแต่สมัยช้านาน ท่านฤาษีค่อยๆเดินไปหยิบขันน้ำสลุงเงิน และดอกไม้แปลกตาที่วางอยู่บนหินข้างๆมาให้ป้าบัวซอน น้ำมนต์ขันนี้ จะช่วยเอ็งชำระล้างสิ่งอัปมงคลออกจากกายเจ้า และปลุกพลังแห่งเสน่หาให้กลับมาอีกครั้ง ป้าบัวซอนมองหน้าป้าสายเพียรอย่างลังเล ป้าสายเพียรพยักหน้าให้กำลังใจ เป็นเชิงบอกให้เพื่อนลองดู ถ้าเจ้าทำพิธีนี้สำเร็จ ร่างกายของเจ้าจะส่งกลิ่นหอม เย้าวนใจ ผัวของเจ้าจะเลิกเจ้าชู้ และจะรักเพียงเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ฤาษีค่อยๆร่ายมนต์คาถาบางอย่างที่ฟังไม่ได้ศัพท์ พร้อมกับนำน้ำมนต์ในขันมาพรมลงบนศีรษะของป้าบัวซอนจนเทลงทั้งขันใส่หัว ป้าบัวซอนสะดุ้งรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เหมือนมีพลังบางอย่างไหลเวียนอยู่ในร่างกาย เธอรู้สึกถึงความมั่นใจที่เพิ่มขึ้น และเริ่มมีความหวังว่าชีวิตรักของเธอ อาจจะกลับมาดีขึ้นอีกครั้งจริงๆ หลังจากพิธีเสร็จสิ้น ป้าบัวซอนและป้าสายเพียรก็กราบลาฤาษี พร้อมกับความรู้สึกที่หลากหลายในจิตใจ ป้าบัวซอนรู้สึกโล่งใจและมีความหวัง ในขณะที่ป้าสายเพียร ยังคงมองไปที่ฤาษีด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความศรัทธา แต่เธอก็ยังสงสัยอยู่เล็กน้อย ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เธอว่ามันจะได้ผลจริงเหรอยายสายเพียร ป้าบัวซอนถามขึ้นมา ขณะที่ทั้งสองเดินกลับออกจากป่า อันนี้ฉันก็ไม่รู้นะ แต่ความเชื่อก็คือความเชื่อ ถ้ามันทำให้เธอสบายใจขึ้น มันก็คุ้มไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรจะต้องเสีย ป้าสายเพียรพูดปลอบใจเพื่อนรัก ตัดฉากไปที่ในถ้ำในใจของฤาษีที่มองตามหลังหญิงทั้งสองออกมา กลับไม่ได้คิดเช่นนั้นเลย พิธีกรรมบ้าบออะไร มันก็แค่คำหลอกลวงทั้งเพ แต่ข้าช่างติดใจความงามของนางบัวซอน ช่างน่าหลงไหลเยี่ยงนัก ความทุกข์ที่อยู่ในใจ จะทำให้จิตวิญญาณของนางอ่อนแอลง เมื่อถึงเวลานั้น นางจะเป็นของข้า ฤาษียิ้มกับแผนการที่อยู่ในใจ วันต่อมา ผัวของป้าบัวซอนก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยเฉยชาเฉยเมย ไม่สนใจใยดี เขาก็เริ่มหันมาพูดคุยกับเธอมากขึ้น พาเธอไปเดินตลาด ซื้อของที่เธอชอบ เหมือนสมัยที่จีบกันใหม่ๆ ไปเที่ยวตลาดกันไหมพี่บัวซอน ผัวของเธอถามด้วยเสียงที่นุ่มนวล อยากได้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวผมซื้อให้เอง ป้าบัวซอนถึงกับอึ้งนิ่งไป ไม่คิดว่าเขาจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ไม่เป็นไรหรอกตัว แค่ตัวกลับมาคุยกับพี่เหมือนเดิม พี่ก็ดีใจแล้ว แต่ในระหว่างที่เดินอยู่ในตลาด สายตาของสามีเธอก็ยังคงมองไปที่หญิงสาวน่ารักคนอื่น ที่เดินสวนทางมาด้วยความเจ้าชู้เช่นเคย ป้าบัวซอนเห็นแล้วก็อดรู้สึกเจ็บแปลบไม่ได้ แต่ก็ยังปลอบใจตัวเองว่า อย่างน้อยเขาก็ดีขึ้นกว่าเดิมแล้ว คืนนั้น สามีของเธอเข้ามาหาเธอในห้องนอน เขาค่อยๆโอบกอดเธอจากข้างหลังกอดเธอเอาไว้แน่น พี่ซอนช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าเราห่างกันเหลือเกินนะพี่บัวซอน ผมขอโทษ ที่ผ่านมาผมดูแลพี่ไม่ดีเลย ป้าบัวซอนรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นที่ไม่ได้สัมผัสมานานแสนนาน น้ำตาเริ่มไหลออกมา เธอหันไปกอดเขาแน่น เหมือนไม่ต้องการจะปล่อยให้เขาไปไหนอีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้า แค่ตัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม พี่ก็มีความสุขที่สุดแล้ว แต่ความสุขนั้นก็ยังไม่สมบูรณ์ เพราะในใจของป้าบัวซอน ก็ยังคงมีความสงสัยว่า สุดท้ายแล้ว ผัวของเธอจะกลับมาเป็นคนเดิมอีกไหม แต่แล้ว ความสงสัยก็ไม่ได้อยู่กับเธอได้นาน เพราะในความฝันของเธอ เธอเห็นฤาษีตนนั้นกำลังยิ้มอย่างมีเลสไนพร้อมกับคำพูดที่แผ่วเบา จงจำไว้ คนของเจ้า พิธีกรรมยังไม่สมบูรณ์ เจ้าต้องกลับมาหาข้า เพื่อทำพิธีให้เสร็จสิ้น เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าบัวซอนตื่นขึ้นมาพร้อมด้วยความรู้สึกสับสน ไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพียงความฝัน หรือเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง เธอนั่งมองสามีที่นอนหลับอุตุอยู่เคียงข้าง แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจได้ว่า เธอต้องกลับไปหาฤาษีอีกครั้ง เพื่อให้พิธีกรรมนั้นเสร็จสมบูรณ์ เธออยากให้สามีกลับมาเป็นของเธอคนเดียว ไม่เหลียวมองใครอีกแบบ100%แต่พอจะชวนสายเพียร เพื่อนตัวดีกลับรีบปฏิเสธ วันนี้โทษทีไม่ได้หรอกบัวซอน น้ำเสียงปลายสายดูร้อนรน วันนี้วันดี ฉันต้องไปเฝ้าเจ้าแม่ต้นตะเคียนที่หมู่บ้านข้างๆ เขาว่าเลขเด็ดเต็งๆไม่ต้องกลับงวดนี้มาแน่ ป้าบัวซอนถอนหายใจยาวแบบสิ้นหวัง แต่ฉันอยากไปนะหน้านะไปเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ ไปคนเดียวก่อนได้ไหมถ้างั้น หรือรอฉันเสร็จธุระก่อนก็ได้ ป้าบัวซอนเงียบไปพักหนึ่ง ในใจมันทั้งลังเลแล้วก็สับสน แต่ภาพสามีที่ยังไม่เปลี่ยนนิสัยเจ้าชู้ก็ผุดขึ้นมาในหัวอีก ไม่เอา ฉันต้องทำให้เรื่องมันจบ โอเคงั้นไม่เป็นไรหรอกสายเพียร เดี๋ยวฉันไปคนเดียวก็ได้ เอางั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น โชคดีนะเพื่อน โอเคขอบใจ พอวางสายจากเพื่อน ป้าบัวซอนก็เตรียมข้าวของทันที มีทั้งกับข้าวกับขนมหวาน แต่คราวนี้ เธอยังยืนอยู่หน้ากระจกเงา มองตัวเองในชุดผ้าถุงกับเสื้อข้อกระเช้าตัวเก่า มันเป็นชุดที่เธอใส่เป็นประจำ ไม่ได้สวยงามอะไร แต่ก็เป็นชุดที่ทำให้เธอรู้สึกสบายตัว แต่ในเมื่อต้องไปหาฤาษี เธออยากจะดูดีกว่านี้หน่อย อยากจะให้ดูสมกับเป็นหญิงสาวที่เคยเป็นเทพีของหมู่บ้าน เธอจึงหยิบแป้งมาทา หยิบลิปสติกมาแตะที่ปากเล็กน้อย แต่สุดท้ายเธอก็ลบมันออก แล้วเปลี่ยนมาสวมชุดเดิม เธอรู้ดีว่าความงามที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ที่ความหวังในใจที่เธอมี ในระหว่างทางที่เดินเข้าไปในป่าคนเดียว ป้าบัวซอนก็รู้สึกได้ถึงความกลัว ที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้ ป่าที่ภายนอกเคยดูร่มรื่น กลับกลายเป็นดูน่ากลัว เงียบวังเวงจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นตึกตัก กิ่งไม้ที่หัก ใบไม้ที่ร่วง เสียงเหล่านั้นทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยขวัญผวาอยู่ตลอด ไม่เป็นไรน่าบัวซอน เพื่อผัวอันเป็นที่รัก เธอปลุกใจตัวเอง และในที่สุด ป้าบัวซอนก็เดินทางมาถึงปากถ้ำที่คุ้นเคย เธอเดินเข้าไปอย่างเงียบเชียบ ปรากฏข้างในนั้นฤาษีท่านยังคงนั่งอยู่ท่าเดิม แต่คราวนี้ ท่านหันหน้ามาหาเธอตั้งแต่เธอยังเดินไม่ถึงตัวท่านเลยด้วยซ้ำ ดวงตาของท่านฉายแวว บางอย่างที่ป้าบัวซอนอ่านไม่ออก แต่ในใจก็รู้สึกหวาดหวั่นขึ้นมาบ้างในบางที มาแล้วหรือ เสียงของฤาษีดูทุ้มกว่าเดิม ข้ารอเจ้าอยู่ ป้าบัวซอนรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว ต้องทำใจดีสู้เสือแต่เธอก็ยังคงเดินเข้าไปหาท่าน ฉันมาที่นี่ เพื่อทำพิธีให้เสร็จท่านฤาษีเข้าล็อกฤาษียิ้มกุ้มกิ่ม แต่ในรอยยิ้มนั้นกลับเต็มไปด้วยเลสไนที่ป้าบัวซอนอาจจะนึกไม่ถึง ดีมาก ความมุ่งมั่นของเจ้า จะทำให้พิธีสำเร็จไปได้ด้วยดีข้ารับรองฤาษีค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้ามาใกล้ป้าบัวซอนระยะประชิด ใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจของท่านรดส่งมาถึงร่างกาย แต่วิธีที่ข้าจะใช้ มันไม่ใช่วิธีเดิมนะข้าต้องบอกเอ็งไว้ก่อน ท่านฤาษีหมายถึงอะไร เจ้าต้องยอมมอบกายและใจให้กับข้า และเมื่อนั้น จิตวิญญาณของเจ้าและข้าจะเป็นหนึ่งเดียวกัน เมื่อกายและใจของเจ้าพร้อมแล้วอาคมของข้าจะแสดงผล เจ้าก็จะได้ในสิ่งที่เจ้าต้องการ ป้าบัวซอนยืนงงในดงกล้วย รู้สึกเหมือนถูกแช่แข็งอยู่ในที่แห่งนั้น เธอไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ความกลัวในใจเริ่มกัดกินไม่มีคนให้ปรึกษา แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกได้ถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่อยากจะครอบครองสามีไว้แต่เพียงผู้เดียว เหมือนกับว่ามันคือความศรัทธา เธอไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว เธอค่อยๆหลับตาลง ยอมจำนนต่อโชคชะตาที่อยู่ตรงหน้า และปล่อยให้ร่างกายและจิตใจของเธอ ล่องลอยไปกับกระแสแห่งความปรารถนา ที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป ในความมืดสลัวของถ้ำ มีเพียงแสงเทียนที่ริบหรี่ วูบไหวตามลมโชยมา เผยให้เห็นเงาตะคุ่มของฤาษีที่ค่อยๆย่างกรายเข้ามาใกล้ชิด ป้าบัวซอนที่หลับตาอยู่ รู้สึกได้ถึงไออุ่นที่แผ่ออกมาจากร่างกายของท่าน มันเป็นความรู้สึกที่แปลกประหลาดในจิตใจ ทั้งน่ากลัว แต่ก็เย้ายวน เจ้าจะต้องปลดปล่อยทุกอย่าง และทิ้งความทุกข์ที่อยู่ในใจ เสียงของฤาษีกระซิบแผ่วเบาข้างหูเธอ แล้วทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนา ก็จะเกิดขึ้นจริง มือที่หยาบกร้านของฤาษีค่อยๆเลื่อนมาสัมผัสที่ใบหน้าของป้าบัวซอน เธอรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นไปทั่วร่าง ขนลุกซู่ไปทั้งตัว แต่เธอก็ไม่ได้ขัดขืน ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่ท่านฤาษีต้องการ เสียงของลมหายใจของเธอเริ่มถี่ขึ้น เมื่อสัมผัสของฤาษีค่อยๆเลื่อนลงไปตามลำคอ หยุดอยู่ที่ไหปลาร้าของเธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่ลมบนของอากาศ ทั้งร่างกายและจิตใจ ล่องลอยไปกับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ร่างกายของเจ้า มันช่างงดงามที่สุด ฤาษีพึมพำกับตัวเอง ราวกับกำลังท่องมนต์อาคม ป้าบัวซอนได้แต่กัดริมฝีปาก พยายามกลั้นเสียงสะอื้นที่กำลังจะเล็ดลอดออกมา ความรู้สึกที่ผสมปนเปกันระหว่างความกลัว ความปรารถนา และความอับอาย มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะระเบิดเป็นเสี่ยง เอ็งไม่ต้องหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น นี่คือการชำระล้าง เสียงของฤาษีดูนุ่มนวลลง แต่มันกลับทำให้ป้าบัวซอนสั่นสะท้านไปทั้งตัว เธอรู้ดีว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่การชำระล้าง แต่มันคือการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนอิสระ เพื่อสิ่งที่เธอปรารถนา ฤาษีเลื่อนมือกำลังจะปลดเสื้อคอกระเช้าที่เธอใส่มา ทันใดนั้นเอง เสียงฝีเท้าที่เร่งรีบก็ดังเข้ามาภายในถ้ำ เสียงเอะอะเข้ามา บัวซอน บัวซอน เสียงของป้าสายเพียรนั้นเอง ที่ฟังดูร้อนรน ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ฤาษีถึงกับชะงักการกระทำของตัวเอง ร่างกายของท่านแข็งค้าง ป้าบัวซอนลืมตาขึ้น เห็นใบหน้าของป้าสายเพียรที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความตกใจ ดวงตาเบิกกว้าง จ้องมองมาที่เธอและฤาษีที่ยืนอยู่ใกล้ชิดกัน ท่ามกลางแสงเทียนที่ริบหรี่ ป้าสายเพียรเห็นเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยของเพื่อน เธอรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่า เธอโกรธจัด ความศรัทธาที่เธอมีต่อฤาษีสั่นคลอนลงทันที เธอไม่สนใจหวย ไม่สนใจเลขเด็ดอีกต่อไปแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ คือเพื่อนรักของเธอ นี่บัวซอน มานี่ มาหาฉัน ป้าสายเพียรวิ่งเข้ามากระชากแขนป้าบัวซอน ป้าบัวซอนที่ยังคงอยู่ในภวังค์ได้แต่เดินตามเพื่อนออกไปอย่างว่างเปล่า ป้าสายเพียรหันกลับไปมองฤาษี แววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธโกธา และความผิดหวัง เจ้าฤาษีแกมันหลอกลวง เธอพูดเสียงแข็งเหมือนไม้หน้าสาม แกหลอกให้เพื่อนฉันมาทำเรื่องบัดสีแบบนี้ได้ยังไง ฤาษียืนนิ่งหน้าเหลือแค่2 นิ้ว ไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ในดวงตาของท่านเต็มไปด้วยความเจ็บใจ ที่แผนการถูกขัดจังหวะเสียก่อน เราไปกันเถอะบัวซอน ป้าสายเพียรจูงมือเพื่อนเดินออกจากถ้ำไป ทิ้งความมืดมิดและเงียบสงบไว้เบื้องหลัง ในระหว่างทางเดินกลับบ้าน ทั้งสองคนไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลย จนมาถึงหน้าบ้านของป้าบัวซอน ป้าสายเพียรจึงหันมาสวมกอดเพื่อน ฉันขอโทษนะบัวซอน ที่ฉันงมงายเชื่อคนง่าย จนเธอเกือบต้อง ป้าบัวซอนได้แต่พยักหน้า น้ำตาไหลอาบลงแก้ม เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังตื่นจากฝันร้าย ขอบใจนะสายเพียร ถ้าไม่มีเธอ ฉันคงไม่รู้ว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง ป้าบัวซอนมองเข้าไปในดวงตาของเพื่อน เห็นความรักและความห่วงใยที่จริงใจ เธอรู้ดีว่าสิ่งที่เธอตามหามาตลอด ไม่ใช่สามีที่กลับมา แต่เป็นเพื่อนที่รักเธอ และพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเธอ ในทุกสถานการณ์ ไปพักผ่อนเถอะบัวซอน เรื่องทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยดี ป้าสายเพียรพูดปลอบใจ เธอค่อยๆเดินเข้าไปในบ้าน มองไปที่สามีที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียง ตอนนี้ เธอไม่ได้รู้สึกโกรธเขาอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกสงสาร สงสารผู้ชายคนนี้ ที่ทำให้เธอต้องเสียรู้เสียตัว เพื่อแลกกับความรักจอมปลอม คงเหลือเพียงป้าสายเพียรที่ยืนนิ่งอยู่คนเดียวหน้าบ้าน ความโกรธ และความคับแค้นใจ มันสุมอยู่ในอก คนหลอกลวง มันต้องได้รับผลกรรม เธอคิดในใจ ก่อนที่จะรีบวิ่งไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ฟัง ผู้ใหญ่บ้านฟังแล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจทันที เช้าวันรุ่งขึ้น ป้าสายเพียรพาเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ใหญ่บ้าน ตรงดิ่งไปที่ถ้ำฤาษี แต่พอไปถึง ทุกอย่างกลับเงียบสงบ ไม่มีร่องรอยของฤาษีอยู่เลย มีเพียงกองไฟที่มอดดับไปแล้ว และข้าวของบางส่วนที่ถูกทิ้งเอาไว้ เหมือนเจ้าของรีบหนีไปอย่างกระทันหัน ป้าสายเพียรเดินสำรวจรอบๆ เธอเห็นรูปปั้นฤาษีที่วางอยู่หน้าถ้ำ มันดูมีชีวิตชีวา และมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แต่เมื่อมองไปที่ดวงตาของท่าน มันกลับว่างเปล่าและเย็นชา ผู้ต้องหาหนีไปแล้วตำรวจพูดขึ้น สงสัยมันจะไหวตัวทัน แต่ไม่เป็นไร เราจะส่งรูปพรรณสันฐานไปให้สถานีตำรวจทุกท้องที่ ป้าสายเพียรได้แต่มองไปที่รูปปั้น แล้วนึกถึงใบหน้าของฤาษี มันเป็นใบหน้าของผู้ชายวัยกลางคน ไว้หนวดเคราสีขาวผมยาวประบ่า ดวงตาที่เคยดูนุ่มนวล เมื่อมองดีๆ มันกลับมีแววแห่งความเจ้าเล่ห์ชั่วช้า และเต็มไปด้วยความโลภ ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใด ได้เจอผู้ชายที่มีลักษณะแบบนี้ที่ไหน ขอให้ระวังตัวให้ดี อย่าเข้าไปใกล้และโปรดแจ้ง 191 ด่วนๆ จงอย่าหลงเชื่อคำพูดของเขาเป็นอันขาด นี่เป็นเพียงเรื่องราว ที่อยากจะเตือนให้ทุกคนฟังว่า ความเชื่อเป็นสิ่งที่ดี แต่เราควรเชื่ออย่างมีสติ ควรใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ ไม่ควรเชื่ออะไรที่เกินเลย เพราะถ้าเราเชื่อและงมงายมากเกินไป มันอาจจะนำพาเรื่องทุกข์ใจ มาให้เราได้แบบไม่รู้ตัว ท้ายที่สุด ป้าสายเพียรก็เรียนรู้แล้วว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่ใช่หวย ไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นเพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้าง และพร้อมที่จะช่วยเหลือเรา ในทุกสถานการณ์ต่างหาก แต่ในใจเธอก็ยังคงบอกปลุกใจตัวเองซ้ำๆ ฉันจะไม่ยอมหลงเชื่อใครอีกโดยไม่ระวัง ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของป้าบัวซอนกับฤาษีหื่นกามนะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินพร้อมบวก